ฉันอยู่ในคาเฟ่และไม่กล้าเดินออกมาแม้แต่ก้าวเดียว ฉันอายและตัวแข็งทื่อ จูลี่มองหน้าฉันด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ฉันกลัวฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้า time machine มีจริง ฉันคงไม่ทำอะไรแบบนั้น ไง ฉันเมดิสันอายุ สิบเจ็ด ปี คุณคงจะไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาเท่าฉันอีกแล้ว ฉันมีสีตาที่ไม่เหมือนกัน และตอนสามขวบก็มีปานปรากฏขึ้นบนผิวหนัง ฉันจึงเป็นเด็กที่มีสองสิ่งที่แตกต่างกับคนอื่น คือโรคตาสองสีและโรคผิวด่าง และฉันกังวลกับเรื่องนี้มาตลอด ตอนยังเด็กฉันคิดว่าตัวเองดูน่าเกลียดมากๆ ฉันพยายามหาเสื้อผ้ามาปกปิดรอยพวกนี้เพื่อไม่ให้คนอื่นมาเห็นมัน แต่ว่าต้องขอบคุณพ่อแม่ อาจารย์และเพื่อนๆ พวกเขาได้ทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนปมด้อยของฉันให้เป็นความภูมิใจได้ ทุกๆวันพวกเขาชื่นชมฉัน และในที่สุดฉันก็เลิกรู้สึกอายในร่างกายของตัวเอง ยิ่งกว่านั้นฉันสามารถยอมรับตัวเองและรักตัวเองได้ ฉันคิดว่านั่นยิ่งทำให้ทุกคนชอบฉันมากขึ้น หนุ่มๆซื้อของขวัญมาให้ฉันมากมาย และสาวๆก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อได้เป็นเพื่อนกับฉัน ฉันชอบช่วงเวลาในตอนนั้นมาก แต่อยู่ๆคืนนึงพ่อกับแม่ก็บอกข่าวร้ายกับฉัน พวกเขาต้องย้ายไปทำงานในสาขาที่เปิดใหม่ เราจึงต้องย้ายไปอยู่เมืองใหม่ด้วย ฉันต้องบอกลาเพื่อนสมัยเด็กทั้งน้ำตา ฉันหยุดคิดมากไม่ได้ ถึงแม้ว่าบ้านใหม่จะอยู่ห่างแค่สี่ร้อยไมล์ก็ตาม เพราะว่ายังไงชีวิตทั้งชีวิตของฉันก็มีแค่เมืองเล็กๆนั้น และฉันกลัวว่าคงหาเพื่อนแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว แต่มันก็ไม่แย่ขนาดนั้น วันต่อมาฉันมาที่โรงเรียนใหม่เป็นครั้งแรก ทันทีที่ฉันเข้าห้องไป ทุกคนก็มองฉันอย่างตกใจและเริ่มกระซิบกระซาบ นั่นทำให้ฉันนึกถึงความกลัวในวัยเด็กทันที ฉันกลัวแล้วก็อยากหนีไปจากที่นี่ แต่อยู่ๆพวกนักเรียนก็เริ่มเข้ามาทักทายฉัน แล้วก็เริ่มถามชื่อ พวกเขามีเรื่องถามฉันมากมาย มันเป็นแบบนี้มานานหรือยัง ตาสองสีนั้นบอดสีต่างกันไหม รอยพวกนั้นเจ็บหรือเปล่า แต่ฉันก็ค่อยๆตอบคำถามทุกๆคน และในวันนั้นฉันก็กลายเป็นคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าตัวเองจะได้รับการสนใจขนาดนี้ และฉันก็กลับบ้านพร้อมกับความทรงจำที่สวยงาม แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นเกิดขึ้น วันต่อมาฉันเจอเพื่อนใหม่และมานั่งที่โต๊ะ แต่อยู่ๆฉันก็ถูกเรียกตัวไปที่ห้องของผู้อำนวยการ ฉันตกใจจนเกือบตกเก้าอี้ ฉันทำอะไรผิดไปเหรอ แต่เปล่าเลย ปรากฏว่าฉันไม่ได้ถูกเรียกตัวไปตักเตือน ตรงกันข้ามกันเลย ผู้อำนวยการยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นคนที่มีลักษณะที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ และเธอก็ตัดสินใจจะส่งฉันไปประกวดนางงามของโรงเรียนอีกด้วย ฉันดีใจมากแล้วก็รีบเอาข่าวดีไปบอกกับเพื่อนๆในทันที พวกเขาสัญญาว่าจะคอยช่วยฉัน สาวๆเลือกชุดเดรสแสนสวยให้ ทั้งแต่งหน้าทาปากทำผมให้ฉัน และฉันก็มาฝึกรับมงกุฎก่อนที่จะเริ่มประกวดซะอีก โดยไม่ได้คิดจะเตรียมตัวอะไรเลย ฉันคิดว่ารูปร่างที่มีเอกลักษณ์ของฉันจะเป็นเครื่องต่อรองกับกรรมการได้ แต่โอ้ฉันคิดผิดไป เมื่อการประกวดเริ่มขึ้น ฉันขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มกว้าง ทันทีที่คนดูเห็นฉันทุกคนต่างตกใจ ฉันโดดเด่นกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมาก แต่เมื่อการประกวดดำเนินต่อไป ผู้คนก็เริ่มหมดความสนใจในตัวฉัน ปรากฏว่านอกจากความงามแล้ว กรรมการยังประเมินความสามารถด้านอื่นอีกด้วย ทั้งพรสวรรค์ความสามารถการแสดงออกและวาทศิลป์ และฉันก็สอบตกในทุกด้าน เป็นครั้งแรกที่รูปร่างของฉันไม่ได้ช่วยอะไรเลย และมงกุฎก็ตกเป็นของคนอื่น คนที่ดูธรรมดาที่สุด เออ นั่นทำให้ฉันโกรธมาก ทุกคนชื่นชมผู้ชนะ และพวกเขาก็ให้รางวัลนางงามเอกลักษณ์เด่นเป็นรางวัลปลอบใจฉัน มันทำให้ฉันอารมณ์เสียยิ่งกว่าเดิม และแน่นอน วันต่อมาฉันก็ยังอารมณ์เสียไม่หาย ฉันมั่นใจว่าเพื่อนๆต้องรีบมาปลอบใจฉันอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกคนที่โรงเรียนเก่าก็ทำแบบนั้น แต่ทุกคนกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันกังวล ฉันคิดมากกับความพ่ายแพ้นี้ และต้องทนกับอะไรแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนไม่ได้แน่ ตอนแรกเพื่อนๆก็สนใจฉันนะ แต่ว่าพวกเขาเริ่มหลบหน้าฉัน ฉันพยายามเรียกร้องความสนใจ พยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทิ้งฉันไป ตอนนี้ฉันเข้าใจถึงความรู้สึกของคนอื่น ถ้าหากว่าเป็นฉันก็คงไม่เข้าใกล้ผู้หญิงที่อวดดีแบบนี้เหมือนกัน แต่ฉันก็รู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาหักหลังฉัน ฉันกังวลและก็บอกเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟัง แต่อยู่ๆวันหนึ่งพวกเขาก็บอกว่าเราจะย้ายกลับเมืองเก่ากัน เราจะได้ย้ายกลับบ้านเกิดเพราะว่างานของพ่อแม่ โอ้ข่าวนั้นทำให้ฉันดีใจมาก เพราะว่าฉันคิดถึงเพื่อนๆของฉันมาก และฉันรู้ว่าพวกเขาต้องช่วยให้ฉันมั่นใจในตัวเองขึ้นได้แน่ และฉันคิดถูก แล้วเพื่อนเก่าดีใจที่ได้เจอฉันมาก ไม่ว่าใครก็ให้ความสนใจฉัน และฉันก็กลับมามั่นใจในตัวเองอย่างรวดเร็ว และฉันก็บอกได้เลยว่าอีโก้ของฉันกลับมาพุ่งทะลุหลอดอีกแล้วล่ะค่ะ ฉันพูดถึงแต่โรคผิวด่างและก็ตาสองสีในทุกบทสนทนา เพื่อนๆฉันก็ฟังอย่างตั้งใจ จนกระทั่งจูลี่ย้ายเข้ามา ตอนที่อาจารย์พาเด็กใหม่เข้ามา ฉันก็คิดว่าเธอนี่แหละคือคู่แข่ง เพราะว่าเธอสวยมากๆเลย และทุกคนก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ พวกเขาอยากเจอเธอ และบอกว่าจะช่วยเรื่องการเรียน และก็พาเธอไปดูรอบๆโรงเรียน และแล้วฉันก็ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครสนใจ แต่ถึงเป็นแบบนั้นฉันก็คาดไม่ถึงเลยว่าฉันจะลืมปัญหาทุกอย่างไปด้วยเรื่องบังเอิญเรื่องเดียว วันหนึ่งฉันเดินกลับบ้านตามปกติ แต่อยู่ๆฉันก็เห็นเขา มีผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากแท็กซี่ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าบ้านหลังข้างๆฉัน เพราะว่าเขาสวมแว่นดำ ฉันจึงเห็นหน้าของเขาไม่ค่อยชัด แต่ชายแปลกหน้าคนนั้นดูเท่มากๆ จนฉันใจสั่นไปหมดแล้ว ตั้งแต่นั้นในหัวของฉันก็มีแต่เรื่องวิธีตีสนิทกับเพื่อนบ้านคนใหม่ และในวันหนึ่งฉันได้รับโอกาสนั้นที่ข้างรั้วฉันเห็นเขานั่งอยู่บนม้านั่งในสวน ฉันจึงโบกมือทักทายเขา แต่เพราะบางอย่างเขาไม่สนใจฉันเลย ฉันกลัวจนเสียวสันหลังวาบ เออเขากลัวเพราะว่ารูปร่างของฉันหรือเปล่าก็ถึงไม่ยอมทักทายฉัน หรือว่าเขาอาจจะสับสนเพราะว่ารอยบนผิวหนังของฉันกัน แต่ฉันก็รีบตั้งสติ แล้วก็เขี่ยความคิดที่ไม่ดีนั้นทิ้งไปให้หมด ไม่ ฉัน <laughs> ฉันอย่าเพิ่งคิดมากน่าจะดีกว่า ฉันแค่ต้องรุกอีกหน่อยก็พอ ฉันโน้มตัวเข้าไปใกล้รั้วแล้วก็ตะโกน เฮ้ย เออไง ฉันมาดิสันนะ เพื่อนบ้านเงยหน้าขึ้นมาและหันมาทางฉันโดยที่ไม่ถอดแว่นดำออก เขาแนะนำตัวว่าชื่อจอร์จี้ แล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรกันต่อ และฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนอกจาก เอองั้นไว้ไว้เจอกันนะ แล้วก็วิ่งกลับเข้าบ้านด้วยความอาย ตั้งแต่นั้นฉันแทบจะไม่ได้คุยกับจอร์จี้เลย เขาไม่ได้เมินฉันและก็ยังมองมาทางฉันด้วยนะ แต่เพราะเหตุผลบางอย่างเขาไม่เคยเข้ามาทักทายหรือว่าเริ่มคุยกับฉันก่อนเลย ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็ชัดเจน วันนั้นฉันเดินเล่นแถวบ้าน และเห็นจอร์จี้นั่งอยู่ในคาเฟ่ ฉันรวบรวมความกล้า และตอนที่จะเดินเข้าไปหาเขาก็มีคนตัดหน้ายายผู้หญิงคนนั้นจูลี่เธอนั่งข้างๆจอร์จี้และจับมือของเขา ตอนนั้นความอิจฉาและก็ความกังวลผุดขึ้นมาในใจของฉัน อย่างนั้นนี่เอง ฉันคงจะดีไม่พอสำหรับคนหลงตัวเองแบบนายอย่างนั้นสินะ หมอนั่นคงจะคุยแต่กับคนที่สวยที่สุดสินะ และเพราะว่าฉันไม่ปกติเขาก็เลยไม่ยอมคุยกับฉันไง ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ฉันคงไม่ทำอะไรแบบนั้นอย่างแน่ แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันฉันโกรธมาก ฉันเดินเข้าไปหาคู่รักนั้นโดยที่ไม่ทันทักทาย ฉันดึงแว่นตาของจอร์จี้ออกเพื่อมองตาเขา แต่สิ่งที่เห็นทำฉันแข็งทื่อ ม่านตาของจอร์จี้ไม่ตอบสนองต่อแสงแดด ตาของเขาไม่ขยับเลย และในตอนนั้นฉันถึงได้รู้ความจริง เพื่อนบ้านของฉันไม่ใช่คนหยิ่งหรือว่าคนหลงตัวเอง เขาก็แค่ตาบอด ฉันค่อยๆวางแว่นดำของจอร์จี้ลงบนโต๊ะ แล้วก็พึมพำไม่เป็นภาษา จูลี่มองฉันด้วยความตกใจ และฉันก็พูดอะไรไม่ออก จอร์จี้ไม่พูดอะไร นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันอยากจะแทรกแผ่นดินหนี แต่โชคไม่ดีนักที่มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นฉันจึงวิ่งหนี แต่มันไม่ช่วยให้ฉันสงบใจได้เลย ความรู้สึกผิดในตอนนั้นมันกัดกินใจฉัน ทำไมช่วงเวลาที่ผ่านมาฉันถึงไม่สังเกตเห็นเลยนะ ฉันมัวแต่คิดถึงเรื่องของตัวเองจะไม่สังเกตเห็นเรื่องที่ชัดเจนขนาดนี้ จอร์จี้ไม่ได้สนใจว่าอีกฝ่ายหน้าตาเป็นยังไง เรื่องสำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือจิตใจต่างหาก ความคิดค่านิยมและอุปนิสัย คนที่สามารถรับฟังและก็พูดคุยด้วยได้ และฉันก็ไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่ในนิสัยของตัวเองเลย และในตอนนั้นเองฉันถึงได้คิดถึงเรื่องที่ผ่านๆมา หลังจากย้ายบ้าน เพื่อนของฉันต่างชอบฉันเพราะว่ารูปร่าง และฉันก็แพ้การประกวดนางงามเพราะคิดว่าตัวเองพิเศษ และไม่เคยคิดที่จะพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองมีข้อดีเหมือนกัน <sighs> ฉันทำพลาด ฉันทอดทิ้งเพื่อน และทำให้พ่อแม่เป็นห่วง ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ดีๆ ฉันก็คิดได้ ฉันรีบลงไปที่บันไดห้องรับแขกอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถามพ่อแม่ พ่อแม่บอกความจริงหนูมา ทำไมเราถึงกลับมาที่นี่ ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องงานใช่ไหม เป็นเพราะว่าปัญหาของหนูใช่หรือเปล่าล่ะ ตอนแรกพ่อกับแม่พยายามจะปฏิเสธทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ยอมบอกฉัน ตอนที่ฉันกำลังเศร้า พ่อกับแม่ก็เริ่มโทษตัวเองในทุกๆเรื่อง พวกเขาก็เลยจึงตัดสินใจพาฉันกลับมาในที่ที่ฉันมีความสุขที่สุด ฉันกอดพ่อแม่แน่น พวกเขายอมสละงานเพื่อฉัน และฉันเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปโทษพวกเขาหรือว่าทำให้พวกเขาเสียใจเลย ฉัน ฉันต้องแก้ไขเรื่องนี้เอง เพราะว่าทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับฉันแล้ว และฉันตัดสินใจเริ่มต้นที่จอร์จี้ ฉันถามสูตรเค้กแสนอร่อยจากแม่ และใช้เวลาทั้งเย็นกับแป้งและน้ำตาล เขาบอกตรงๆเลยว่าเค้กก็ออกมาไม่ได้ดูดีเท่าที่คิด แต่ก็ไม่เป็นไร จริงมะ ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับรสชาติต่างหากล่ะ ฉันเตรียมเค้กแล้วก็ไปเคาะประตูบ้านจอร์จี้ เรื่องแรกที่ฉันทำก็คือขอโทษที่ตัวเองทำตัวแย่ๆกับเขา แต่เขาบอกว่าไม่ได้คิดมากอะไรเลย เราคุยกันตลอดเย็น และเป็นครั้งแรกเลยที่มีคนชื่นชมฝีมือของฉันไม่ใช่หน้าตา จอร์จี้ชมเค้กของฉัน และเขาก็พูดอย่างจริงจังจนฉันคิดว่าไปเรียนทำอาหารดีหรือเปล่านะ ทุกอย่างมัน perfect มาก แต่ว่าอยู่ๆก็มีคนเคาะประตู ฉันเปิดประตูและเห็นจูลี่ ฉันอารมณ์เสียเลย แต่ฉันก็ตั้งสติแล้วก็ยิ้มให้เธอ แต่กลายเป็นว่าที่ผ่านมาฉันคิดมากไปคนเดียว ปรากฏว่าจูลี่คือน้องสาวของจอร์จี้และเธอลืมกุญแจบ้านก็เลยต้องเคาะประตู ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอก เพราะว่านี่ก็สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงจับมือจอร์จี้ที่คาเฟ่ และนี่มันยังหมายความว่าฉันยังมีโอกาสที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนของจอร์จี้ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันก็เริ่มต้นชีวิตแบบใหม่ การเป็นเพื่อนกับจอร์จี้และจูลี่ได้เปลี่ยนฉันไปตลอดกาล ฉันเลิกตัดสินคนอื่นจากภายนอก และตอนนี้ฉันคิดว่า <laughs> ฉันพิสูจน์ได้ว่าเป็นคนพิเศษแล้ว ถ้าคุณเคยเจอเรื่องคล้ายๆกัน บอกหน่อยสิว่ามันส่งผลกับคุณมากแค่ไหน เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลย ฉันจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย